ธรรมะจากสวนโพวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน พระพุทธเจ้าของเราท่านได้ตรัสไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีนั้นว่า ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญก็คือมีที่มาที่ไป คนจะมีสุขหรือมีทุกข์ ก็เพราะว่ามีสาเหตุมีต้นสายปลายเหตุ เกี่ยวกับเรื่องการกระทำหรือบุญกรรมของแต่ละคน พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราเนี่ยได้ทำความดี เว้นจากกรรมชั่ว ทำใจให้บริสุทธิ์ซึ่งเป็นหลักคำสอนหรือว่าหัวใจของพุทธศาสนา สิ่งที่ควรเว้นจากกรรมชั่วหรือความไม่ดีต่างๆ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเป็นเหตุให้เราตัวเองนั้นเดือดร้อน ทำให้คนอื่นคนรอบข้างที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นเดือดร้อน แล้วก็มีผลทำให้ชีวิตเรานั้น ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองหรือมีอุปสรรคต่อไปพระเจ้าสอนให้เราเนี่ยกลัวบาป ให้รู้ทางสว่าง ให้เว้นจากทางที่จะไปนรก คือให้ทำดีเพื่อไปสวรรค์ อันเป็นที่พักระหว่างทางของผู้ที่จะไปพระนิพพานนั่นเอง และสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุข หรือทำให้เรานั้นกลัวบาป หรือเว้นจากบาปทั้งปวงอันก็ได้แก่นรกที่เราจะต้องไปเสวยกรรม เพราะว่าเราได้ยินการพูดต่อๆกันมาบอกต่อๆกันมาว่า เมื่อเราทำชั่วแล้วเราก็จะตกนรกไปตกในอบาย เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เมื่อบุคคลผู้มีปัญญาผู้ฉลาดเป็นพระอรหันต์บอกแล้ว เราซึ่งเป็นคนรุ่นหลังไม่เชื่อมันก็น่าเสียดาย มันเหมือนกับบุคคลที่บอกทางเราว่าตรงนู้นเป็นทางขรุขระ ทางนู้นเป็นทางตัน ทางนู้นเป็นทางที่มีเหตุเพศภัย ที่เราไปแล้วไม่มีความสุข เราก็ควรที่จะต้องเว้นจากทางนั้นเสีย แต่เมื่อมีผู้บอกว่าทางนี้เป็นทางปลอดโปร่ง ราบรื่นไปแล้วจะประสบความสำเร็จ ไปแล้วจะเจอเรื่องที่ดีงาม เราก็ควรที่จะเชื่อบุคคลนั้น อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็แนะนำให้เราเนี่ยเว้นจากกรรมชั่วซึ่งเป็นเหตุให้เราไปสู่อบาย และสอนให้เรากระทำความดีต่างๆ เพื่อจะได้มาสู่โลกนี้ อย่างเป็นผู้กล้าหาญมีความสำเร็จในชีวิต แล้วยังมีทางที่ทำให้เราเนี่ยได้ไปสวรรค์ คือสวรรค์ เป็นสถานที่มีความร่มรื่นรื่นเริง ไม่มีความทุกข์ใดๆ ฉะนั้นคนเราก็ปรารถนามาก แต่ที่พวกเราไปไม่ถึงเพราะอะไร เพราะเรายังห่วงลูกห่วงหลาน ยังมีบาปมีอกุศลกรรม ที่ทำให้เรานั้นตัดใจไม่ได้ อะไรเป็นเครื่องห่วงเครื่องรั้งทำให้เราไปสวรรค์ไปนิพพานไม่ได้ ก็เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือทรัพย์สมบัติที่เรามีที่เราสร้าง เราก็ห่วงก็หวงแหนเพราะได้มาด้วยความยากลำบาก อย่างที่สอง ลูกหลานญาติพี่น้องซึ่งมีความผูกพันเกี่ยวพันกัน ก็เป็นเหตุให้เรานั้นคิดถึง ไม่อยากที่จะจากบุคคลเหล่านั้นไป พอขาดใจแล้วก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีบุญมาก แต่อันที่จริงแล้วเป็นความคิดที่ไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะว่าการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ หรือคนที่อยู่ร่วมกับเราสักวันหนึ่ง เขาก็ต้องจากไป เราก็ต้องจากไป ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องไปพบเจอกันก็คือบนสวรรค์ ให้ทำความดีแล้วก็อธิษฐานกันไว้ อ่า เพราะฉะนั้นคนผู้ฉลาดก็จะปรารถนาสวรรค์และพระนิพพาน เมื่อตอนที่เราอยู่โลกมนุษย์ เราก็ควรที่จะต้องทำความดี รีบชวนลูกหลานให้ทาน บำเพ็ญทาน บำเพ็ญศีล เจริญสมาธิภาวนา ก็เป็นเหตุให้จิตใจเราอิ่มเมื่อก่อนจะขาดใจ ใจเราก็จะได้ไม่ขุ่นมัว ไม่เศร้าหมอง เมื่อจะทิ้งร่างจากลาโลกนี้ไปจากทรัพย์สมบัติญาติพี่น้องไป จิตใจก็ปลอดโปร่ง จิตใจก็สว่างไสว ขาดใจแล้วก็ไปจุติ อย่างเทวดาหรือสวรรค์ชั้นต่างๆ ฉะนั้น เราจะต้องรีบขนขวาย นะทำทุกวันทุกคืน มีลมหายใจอยู่กับการสร้างบารมี มีความผูกพันอยู่กับบุญ เมื่อสิ้นชีพแล้วก็จะได้ไปจุติยังสวงสวรรค์ที่เราปรารถนา